สวัสดีครับพี่น้องครับวัลลภเสียงสนั่นครับ วันนี้เอากลอนลำมาฝากครับพี่น้องครับหนึ่งกลอนลำเด้อครับ ลำทำนองขอนแก่นครับ เจ้าเก่าคนเดิมครับวัลลภเสียงสนั่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
หลานผู้ลำสิเล่นไกล เวลาไหลไปเที่ยว หน้าที่เงินหน้าที่ทอง สินั่งมองให้เมากุ้ม มัวเมาคุ้มแต่ละหมู่โซกันบ่ได้เรื่อง ฟังนิทานอยากรู้เรื่อง อารมณ์ล้วนดนมา บทจังซี่จังสัน คำโขนกัน ออกมาเผย นาฬิกาเวลาเลย สินั่งเฉย บ่ทันเปลือง เป็นบัวเลี้ยงอีท่านเขา อีสานเฮา กำลังเมือง จะไม่เนียง ซุ้มผัวเพื่อง อย่าเอาคือดังเดืองสิสูญเสียงคาบ่มี หลานผู้ลำมีเรื่องนี้ บ่คิดที่นัววีสาน ลงดีกิ่งนารีนาง ได้ย่างทางเข้ามากวง หลงลืมตัวจนลืมสู่บ่เอ็นดูผัวเมียเก่า หลงเงินมา จนหมื่นเมา เมื่อกันเอาหัวตากู โซห่างบ่ยังคืน ลูกเมลังนั่งสะอื่น ขมคืนบ่มีสนเรื่องบางเงินเขา ลงเมาบน ห่วงผล ที่ลอยลำ นี่ตาลำขะลงทายกันตอนปลาย ให้ฟังหน่อย เป็นผู้อยู่รอคอย อาจารย์ผม ผู้จิตกวน ไอเห็นเคียง บาดด้วยลำ นี่ น้อง ขอบคุณครับ วัลลภเสียงสนั่นนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ